สวัสดีครับ วันนี้ช่องสงบด้วยธรรมะ อยากชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจหลักธรรมสำคัญที่สุดข้อหนึ่งของพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นั่นก็คืออริยสัจ 4 หรือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ข้อแรก พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นด้วยคำว่าทุกข์ ทุกข์คือความจริงที่ว่าชีวิตนี้ย่อมมีความไม่สมบูรณ์อยู่เสมอ เรามีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่อยากพบ และบ่อยครั้งก็ไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา แม้ความสุขที่ได้มาก็ไม่จีรังยั่งยืน สุดท้ายก็แปรเปลี่ยนไป สิ่งนี้คือทุกข์ ข้อที่ 2 สมุทัย หรือเหตุแห่งทุกข์ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นย่อมมีเหตุ พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าเหตุที่แท้จริงคือตัณหา หรือความอยาก ความยึดติด อยากได้ อยากเป็น หรืออยากไม่ให้มี ไม่ให้เป็น ความอยากเหล่านี้ก่อให้เกิดความกระวนกระวาย ไม่รู้จักพอ และทำให้ใจเป็นทุกข์ ข้อที่ 3 นิโรธ หรือความดับทุกข์ แม้ทุกข์จะมี แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่กับเราตลอดไป พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าทุกข์สามารถดับได้ หากเราละความอยาก ความยึดติดลง เมื่อใจไม่ถูกตัณหาครอบงำ ใจก็จะสงบ เย็น เป็นอิสระ สภาวะนี้เรียกว่านิพพาน และข้อสุดท้าย มรรค หรือหนทางแห่งการดับทุกข์ หนทางนี้คืออริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งประกอบด้วย ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ และความตั้งใจมั่นชอบ นี่คือเส้นทางปฏิบัติที่ช่วยค่อยๆพาใจเราออกจากความยึดติด และไปสู่ความสงบเย็นที่แท้จริง อริยสัจ 4 จึงเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตที่พระพุทธเจ้ามอบให้เรา บอกเราว่าทุกข์คืออะไร ทุกข์มาจากไหน ทุกข์ดับได้หรือไม่ และจะดับได้อย่างไร หากเราค่อยๆฝึกใจ และดำเนินชีวิตตามแนวทางนี้ เราก็จะเข้าใจความจริงของชีวิต และได้สัมผัสความสงบเย็นด้วยตัวเอง ขอให้ทุกท่านมีความสงบในใจด้วยธรรมะครับ